สวัสดีค่ะครูบุหลัน หนูหัดเล่น ติ๊กต็อก ได้ไม่นานยังงงๆอยู่ แล้วปรากฏว่าคอมเมนต์ถูกปิดจะทำยังไงได้บ้างคะ ก่อนอื่นนะคะ วิธีการเช็คว่าคอมเมนต์ถูกปิด วิธีแรกคือให้เราแตะที่ปุ่ม สาม จุดขวามือล่างนะคะ แล้วก็เข้าไปที่แตะปุ่มกุญแจ จากนั้นเลือกเปิดคอมเมนต์นะคะ ถ้าเราเช็คแล้วว่าเปิดทีนี้ แล้วเราไปเช็คอีกครั้งว่าคอมเมนต์ยังโดนปิดอยู่ ยังเป็นเลขศูนย์ทุกคลิปวิดีโอที่เราลงอยู่ ให้เข้าใจไปเลยว่า คุณทำผิดแนวทางปฏิบัติชุมชน ติ๊กต็อก นะคะ ซึ่งสาเหตุส่วนใหญ่ค่ะที่ผู้คนโดนปิดคอมเมนต์ เพื่อนๆมาคอมเมนต์คุณก็จะไม่เห็นคอมเมนต์มันจะกลายเป็นศูนย์ทั้งหมดเลย นั่นมาจากเพราะว่าคุณทำคลิปที่ผิดแนวทางปฏิบัติชุมชน ติ๊กต็อก คลิปที่ผิดอย่างเช่น คุณใส่เบอร์โทร คุณใส่ คิว อาร์ โค้ด หรือว่าคุณใส่บาร์โค้ดต่างๆ ที่มันเป็นข้อมูลส่วนบุคคลลงบนคลิปวิดีโอของคุณค่ะ เพราะฉะนั้นให้ย้อนกลับไปเช็คค่ะว่า คลิปของคุณมีข้อมูลแบบนั้นหรือเปล่า ส่วนใหญ่ก็จะโดนปิดโดน ติ๊กต็อก ลงโทษด้วยเหตุผลเหล่านี้